นะผมจะเล่าให้ฟัง10 ปีก่อนน่ะมีคนมาดูกับผมนะขาดอีกคนเดียวจะหมื่น ในเรื่องจริงจะหมื่นคน10,000พอดี
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วถามได้นะคะ โชคลาภ คำถามยอดฮิตพรุ่งนี้หวยจะออกแล้ว พรุ่งนี้ลอตเตอรี่จะออกแล้วนะคะ
ไม่มีกดแชร์เลยครับนะไร้ซึ่งน้ำใจนะ
หวยไทยฮะหรือรัฐบาลไทยนะคะ มีคนมาเคาะใจให้หน่อยก็ยังดีนะเนี่ย
เร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ เมื่อเจ้าแชร์ออกไปแล้วเจ้าก็แชร์กันออกไปอีกนะอย่างที่บอกอ่ะ นะเดี๋ยวสักพักก็จะไปละ เวลาจะหมดแล้วอีกพักหนึ่งประมาณอีกไม่เกิน 3-5 นาที นะเจ้าทั้งหลาย นะ
รู้สึกว่าไอ้ที่กินไปเมื่อกี้มัน
มันอร่อยมากๆ
กลิ่นมันออกมาเหมือน พิซซ่าเลย
ใช่มันเป็นรสไอ้นี่ไงรสชิลี นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ชิลลี่เหรอ
ขอบคุณนะครับนะ
ชิลี ชิลีเป็นชื่อประเทศ ชิลลี่คือพริก
พี่แก เมื่อตอนเด็กผมเด็กๆอ่ะ ผมก็นั่งดูไอ้รถเนี่ยนะถามว่าชอบไหมชอบนะรสชิ
ชิลลี่
ลี่
มันเป็นรสพริก
แต่มันเป็นพริกอ่อนๆนะมันไม่ใช่พริกแข็งไง นะ
อันนี้เมื่อกี้กินแล้วเผ็ดเลย
เร็ว อย่าลืมสิ 99.99 พวกเจ้าทั้งหลายเดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้ว นะ
มาแล้วค่ะของขวัญ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ
หัวใจส้ม
หัวใจส้มนะคะ
นะขอบคุณนะครับนะ
พรีมคนคุยจริงจังกับเราไหมคะ พรีม
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
เขาทำคุณเสียใจอยู่ตอนเนี้ย หรือไม่ก็ภายใน3 วันเนี้ย
เหนื่อยเนอะ